พอ ลงมากินข้าว
เนาะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งเมนูน้องต่ายเลยเนาะ ตำหมักแตงพี่น้อง โอ้เป็นตาแซ่บอีหลีพี่น้อง ตอนนี้กำลังแต่งผักเขาเนาะ ปลาก็ทันได้ปิ้ง ต้มหน่อไม้เนาะ แต่งอยู่ครัวกินครับ
ต้มน้ำมัน ปลาปิ้งปลา
ได้เฮ็ดกินเพื่อให้ครอบครัวกินนำกันพี่น้องเนาะ
ปลาจะปิ้งปลาแล้วพี่น้อง นี่คืออาหารแรงของเรา นี่เมนู นี่ มะพริก อันมีตำแจ่วปลาแดกเนาะพี่น้องแล้วก็ อันตำบักแตงเนาะแล้วก็ ยังก็
ต้มหน่อไม้
ลวกผักต้มหน่อไม้
โอ้เมนูมัน
แทนแทน
เป็นตาแซ่บขนาด กำลังเตรียมไว้เนาะพี่น้อง ตำหมักแตง
ปลาจะปิ้งปลาไปเลย
ปลาตะบิงปลาครับ
อาหารบานๆเนาะ น้องต่ายเฮ็ดแตะเฮิงเลยนี่พี่น้องเฮ็ดผู้เดียวเลย แม่ครัวแม่สีเดือน นี่เกียร์เกือบเป็นแยกเอา เกียร์กับปลา
ฝนตกฝนลงพี่น้องเอ้ย เขตนี้น้ำท่วมตลอดครับ
เนาะแต่ละมื้อก็บ่มีหยังเนาะที่จะกินแต่อยากมันเบิดสิเปื้อนๆแน่จักหน่อยเพราะว่าฝนตก แต่แบกน้องตายจะสิเมียน
เรากินเสียได้พี่น้องเนาะสวัสดีเด้อเนาะ ฝากลูกลาใจพี่น้อง เป็นเขียดกินปลาครับอยู่ในหน้าเนาะ เอามาแตง จะได้ครับพี่น้องเนาะฝนตกอยู่บ่อยู่ที่ฝั่งไทยเนาะคอมเมนต์มาได้เด้อครับพี่น้องมันตอบมาถามกันได้เนาะเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน เพราะว่าอยู่บ้านก็ตกหลายพี่น้องคนแห่งดี
ฝนตกพี่น้อง อย่าพลิกมันหลาย
เป็นอีกอีกเสียงเถอะ
พื้นกันนี้เนาะ ดังอันนี้มันก็สิอันนี้แน่จักหน่อยพี่น้อง เพราะว่า ช่วงนี้ฝนมันตก ปีเขียดก็โอ้ ปีเขียดก่อนพี่น้องเอ้ย เร็ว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  โอ้ยแก้วเด้ก็มี ลงมาลงมากินข้าวพ่อ กินอันนั้นเฮ็ดกินเดี๋ยวก็เอิญพ่อกับแม่ลงมากินข้าวพ่อ ลงมากินข้าว
ข้าวยำแดง
กินข้าวกับตำหมักแตง
มีหยังแน่แม่มื้อนี้แนวกินเมนู
ตำหมักแตงแล้วก็ต้มหน่อไม้เชื่อมใต้เห็ด
โอ้หมกแตงเอามาใส่นี่
ลวกผัก ลูกชายผากว่าให้ละวาย
จืดอยู่บ่หน่อไม้
ไม่เชื่อมนั่งใต้เห็ด
พ่อมาแล้วพ่อ
จืดอยู่บ่แม่
จูจุง
พ่อกินข้าว
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเฮ้ย
เป็นปิ้งปลานะพี่น้อง
เอาไปพอป้า
เอามามากินกันพี่น้องเนาะอาหารแดงมื้อนี้กับข้าว
นี่นะพี่น้องกินข้าว
ปิ้งปลาเนาะ นี่ปลารสเนาะ
แม่อีพ่อก็ลงมาเลยเนาะ เอิญพ่อลงมากินข้าว
มาเร็วมาเร็ว
นี่เนาะมาหมุนกันเลยมั้ยเอาเอา
ฝนกระตกโอ้
มาอย่างนี้นะเนาะ
เอาพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ
ต้องไอ้ยังเอาไว้
ปิ้งปลา
เนาะสบายดีเด้อติพ่อ พ่อก็อยากกินข้าวแห้งเนาะ
กินข้าวแห้ง
เอาเลย
สบายดีมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อ
ถามกันนะพี่น้องเนาะ
ตำมักแตง คนละไม้
ไม่กินเลยใช่
เออใช่กินไปเลย ใช้กับมักแตงเลย แกงปลาแดก
แซ่บบ่พ่อ
ใช้หน้าออกแตงตัวอัน
นัว ก็
แตงหยัง
แตงตัวไม่จำมาว่าทำไมพอมีแก้ว
โอ้ยใช่นะ
บรรยากาศฝนตกพี่น้องหลังจากมาตอนหน้าเนาะกินข้าวแรง
นี่แหละฝนกระตกโอ้พี่น้องเอ้ย
จืดเจอไหมเนาะ
ตุ่มข้าวเดียว เอาว่าก่อน
อะไร
ไม่แตงมาอื่น นี่หม้อเรากินปลาได้หนัง